น้ำก่อนทำนะครับหลังติด น้ำก่อนที่จะแก้ไขนะครับ อันนี้จากก๊อกบ้านลูกค้าเลยนะ นี่ฮะหลังจากที่เราติดเครื่องกรองน้ำแล้วไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ลูกค้าใช้น้ำประปาผ่านถังพัก เราจะบำบัดด้วยสารส้มคลอรีนก่อนนะครับแล้วก็ดึงจากถังพักมา ปั๊มปั๊มแล้วก็เข้าเครื่องกรองนะครับ ไปดูหลัง ติดตั้งกันว่าน้ำจะออกมาเป็นยังไง โอเคนะครับมาดูน้ำหลังแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ด้วยการติดเครื่องกรองน้ำ ถังคาร์บอนนะครับ น้ำก่อนกรองหลังกรองไปดูน้ำในก๊อกกันนะฮะจะเป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นน้ำจากก๊อกบ้านลูกค้านะครับอันนี้ขวดนมลูกค้า ที่เปิดแช่ไว้ก่อนหน้านี้นะ ปึ๊บ โอ้โหเห็นไหม น้ำเก่าน้ำใหม่ น้ำหลังติดตั้งนะครับ